นงนาถภูบดินทร์เคียงธานินถิ่นสยาม ทานทิพย์พระไทยงาม จริยายิ่งลาวัณ องค์เจ้าสุธิดา พราวสง่านิจนิรันดร์ ทรงพระเกษมสันต์ทะทรงอยู่คู่ภากร ประนตเทพทุกทิศ โปรยพิสิทธิ์มธุสร แซ่ซ้องพระชัยพร พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวศศิพร ตัชนานุสรณ์ รองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ หก ข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ ศูนย์อนามัยที่ หก ชลบุรี กรมอนามัย